สวัสดีครับกลับมาพบกับคุณหลวงนิสสันอีกแล้วนะครับวันนี้จะมาทำคลิปนะครับพาลูกค้าชมรถตรวจรถนะครับแล้วก็แนะนำการใช้งานครับสำหรับ Kicks Autech นะครับก็ Kicks Autech คันที่จะส่งมอบคันนี้นะครับเป็นรุ่น MY22 นะครับก็มันเป็นรุ่นที่ยังมีแถมสปอยเลอร์มาจากโรงงานนะครับถ้าเกิดใครซื้อ MY23 ตอนนี้ไม่ได้มีติดสปอยเลอร์มาให้นะครับอันนี้มาทำคลิปให้ชมแนะนำการใช้งานก่อนส่งมอบจริงนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างแล้วก็การใช้งานเป็นยังไงกัน Kicks Autech คันนี้นะครับสีเทาดำนะครับหลังคาดำเพราะเป็นรุ่นท็อปอยู่แล้วนะครับรหัสสีนะครับเราจะเรียกว่า XFZ นะครับก็ถ้าในส่วนของตัวรหัสสีเนี่ยจะเป็นใช้ในกรณีที่เวลาต้องทำสีอะไรเงี้ยเราก็จะมีรหัสสีตัวนี้เอาไปเทียบสีได้นะครับ สิ่งที่แนะนำกันก่อนเลยนะครับเราแนะนำมาตัวที่ตัวรีโมทก่อนรีโมทนะครับเป็นลักษณะแคปซูลนะครับ2ตัวมีมาให้นะครับ มีปุ่มล็อกรถและปุ่มปลดล็อกรถนะครับมาแต่เรามีระบบ Keyless Entry อยู่แล้วก็ถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้ๆรถเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถกดปุ่มที่ประตูรถในการปลดล็อกรถหรือล็อกรถได้เลย คันนี้มีการตกแต่งนะครับติดฟิล์มเซรามิกไปให้นะครับซึ่งทางลูกค้าเลือกมาเนี่ยบานหน้าความเข้ม 40% คู่หน้าเนี่ย 60% นะครับแล้วก็ด้านหลัง3บานหลังเนี่ย 80% นะครับ ก็จะมีความเข้มดุดันดูสวยดุเลยทีเดียวนะครับ สังเกตว่ารุ่นนี้จะมีสปอยเลอร์หลังมาอยู่นะครับ อันนั้นคือติดตั้งมาจากโรงงานเลยอยู่แล้วนะครับ มีปลายท่อไอเสียนะครับติดตั้งไปให้ด้วย ด้านล่างอาจจะเห็นไม่ชัดนิดนึง ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์นะครับ แล้วก็ก่อนจะเข้าที่ตัวรถเรามาด้านท้ายก่อนเลย ก็จะมีในส่วนตัวชุดพรมผ้ายางนะครับแล้วก็ตัวถาดท้าย รุ่นนี้จะมีในส่วนตัวบังตานะครับตัวบังตาสัมภาระนะครับเราก็สามารถห้อย เชือกตรงนี้ไว้นะครับเวลาปิดเปิดมันจะได้ยกตามไปด้วย แล้วก็เวลาปิดนะครับตัวฉากนี้ก็จะช่วยบังสัมภาระไว้ให้นะครับ มาดูด้านล่าง อุปกรณ์ที่มีมานะครับก็จะมีในส่วนของตัวชุดป่าลมยางแล้วก็ปั๊มลมนะครับ เดี๋ยวไปที่ ด้านหน้ารถเลย ที่ประตูรถนะครับด้านขวาและด้านซ้ายจะมีปุ่มลักษณะนี้ครับเอาไว้ล็อกรถหรือปลดล็อกรถนะครับอันนี้ล็อกนะครับอีกครั้งก็ปลดล็อกรถ Kicks Autech นะครับจะถูกตกแต่งภายในด้วยโทนสีน้ำเงินนะครับสังเกตตั้งแต่ตัวด้านข้างเลยเนี่ยตรงที่เท้าแขนนะครับได้เดินที่เป็นรอยเย็บตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เบาะจะเป็นโทน two-tone นะครับน้ำเงินดำ ฟิล์มเมื่อติดตั้งไปนะเพราะนั้นจะมีในส่วนถ้าสังเกตรถใหม่ที่เขาจะเอาทิชชู่ยัดไว้ตรงนี้ครับเพื่อช่วยลดอาการพองตัวของฟิล์มให้ฟิล์มเซ็ตตัวให้แห้งก่อนนะครับโดยปกติแล้วก็ใช้เวลา 3-7 วันในการที่รอฟิล์มแห้งนะครับยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้ครับเดี๋ยวไม่กี่วันก็จะแห้งแล้วนะครับ ภายใน ด้านข้างมีอะไรบ้างครับ เปิดประตูขึ้นมาเลยเราจะเห็น4สวิตช์4อย่างนะครับในส่วนของตัว กระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับ ปุ่มคนขับเป็นออโต้ก็ขึ้นลงออโต้นะครับ ปุ่มล็อกกระจกนะครับ ไม่สามารถกดกระจกบานอื่นๆได้ central lock นะครับ ปุ่มล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถให้ 4 บานเลย ปุ่มพับกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็ตัวปุ่มปรับกระจกมองข้าง อยากปรับบานซ้ายให้สับมาด้านซ้าย อยากปรับบานขวาให้สับมาทางด้านขวา แล้วก็ปรับทิศทางขึ้นลงซ้ายขวาได้เลยนะครับ นี่คือด้านข้างขวามือ มาดูในส่วนตัวด้านล่างนี้ก่อนมีอะไรบ้างนะครับ ปุ่ม Ambient Light ก็คือในส่วนตัวไฟห้องโดยสารสังเกตตอนนี้มันเป็นสีม่วงนะครับ เราสามารถกดเปลี่ยนสีได้นะครับ โอเคเราขึ้นไปสตาร์ทรถก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นสีม่วงอยู่เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของตัว ปุ่มรถลื่นไถลตัว off ก็คือระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวสามารถปิดเปิดได้นะครับ และด้านขวาสุดจะเป็นเลข1 0 1 2 3เนี่ยจะเป็นในส่วนตัวปรับความสูงของไฟหน้านะครับ3ต่ำสุดนะครับ2หรือ0เนี่ยคือสูงสุด ตัวเบาะนะครับจะมีในส่วนของตัวตำแหน่งปรับความสูงต่ำของเบาะนะครับ แล้วก็ปรับพนักพิงหลัง ด้านล่างมีในส่วนของตัวเปิดฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ด้านขวามือเป็นตัวถังน้ำมันนะครับ ฝาถังอยู่ด้านซ้ายมือเวลาเติมน้ำมันเอาด้านซ้ายเข้าหาหัวจ่ายนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนต่อเลย ขึ้นมาอยู่บนรถแล้วนะครับ ในส่วนของตัว ปุ่ม Push Start จะอยู่ทางด้านซ้ายมือด้านนี้นะครับ กดปุ่ม Push Start 1 ครั้ง ก็จะเป็นการ Start รถระบบไฟก็มานะครับ ไฟตัว Ambient Light นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปกดให้ดูอีกทีหนึ่งในการเปลี่ยนสีไฟนะครับ ดูเส้นด้านข้างๆนะครับ เปลี่ยนสีได้7สี ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของตัว ด้านหน้าก่อนดีกว่าด้านหน้ามีอะไรบ้าง ในส่วนของตัวหน้าจอแสดงผลนะครับ ก็จะมีแสดงผล ในส่วนของตัวการทำงานของตัวระบบนะครับ หน้าที่อยากให้ใช้เป็นหน้าหลักเนี่ย หน้าแรกเนี่ยเรากดขึ้นลงขึ้นลงก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ2แบบนี้นะครับ ซึ่งหน้าที่ใช้กันประจำน่าจะเป็นหน้านี้ เพราะว่าเราจะเห็นตัว ปริมาณแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็การถ่ายกำลังแบตไปล้อเครื่องมาแบตอะไรเงี้ยเราก็ได้ดูด้วยว่าโอเครถระบบทำงานอย่างไรระบบ e-power นะครับ มาที่พวงมาลัยก่อน บนพวงมาลัย multifunction นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวด้านขวามือ ซึ่งเป็นในส่วนของตัว Cruise Control นะครับ สามารถปรับตั้งความเร็วได้นะครับ ซึ่งแปรผันความเร็วตามรถคันหน้าด้วย และก็มีปุ่มด้านขวาเนี้ยจะเป็นในส่วนของตัวตั้งระยะห่างจากรถคันหน้า ว่าเวลาเราตั้ง Cruise Control แล้วเนี่ยอยากให้ห่างจากรถคันหน้าขนาดไหน ก็จะมี3ระดับใกล้กลางไกลนะครับ วิธีการใช้งาน Cruise Control นะครับ แนะนำเลยวิธีเปิดกดปุ่มนี้นะครับ เวลากดแล้วเดี๋ยวตัวหน้าจอเดี๋ยวดูตรงหน้าจอมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นนะครับ ด้านขวามือนะครับกิโลเมตรต่อ hour นะครับก็เราสามารถเริ่มตั้งความเร็วอัตโนมัติได้ตั้งแต่ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับประมาณ วิธีการตั้งนะครับเราให้เราขับเนี่ยพอเราเปิดแล้วเราขับไปถึงความเร็วที่ต้องการครับอาจจะขับสัก 45 กิโลเมตร 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยให้กดปุ่มเซตค้างไว้ปุ๊บ หน้าจอมันจะไปโชว์ความเร็วณขณะนั้นนะครับอย่างเช่นวิ่งอยู่ที่ 60 มันก็จะโชว์ที่ 60 ครับเราก็ปล่อยเท้าได้เลยคอย control แต่พวงมาลัยเวลาคันหน้าลดความเร็วลงอะไรเงี้ยเราก็จะลดความเร็วตามเขาด้วยนะครับถ้าขณะขับขี่อยู่อยากเพิ่มหรือลดความเร็วนะครับก็สามารถกดบวกหรือลบได้เลยนะครับและถ้าเกิดในกรณีที่มีรถตัดหน้ากระทันหันหรือไม่อยากใช้งานแล้วกด cancel กด cancel นะครับหรือแตะเบรกนะครับระบบก็จะยกเลิกไปนะความเร็วจะค่อยๆลดลงให้เหยียบคันเร่งเอาเองต่อนะครับ และถ้าเกิดในกรณีถึงจุดหมายปลายทางและเราจะเลิกใช้แล้วก็กดปิดเท่านั้นเองนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นในส่วนตัวการเชื่อมต่อบลูทูธเราจะสามารถรับสายวางสายโทรศัพท์ได้จากบนพวงมาลัยนะครับ ด้านซ้ายเป็นหน้าจอ control ในส่วนของตัวเครื่องเสียง นะครับเปลี่ยนสถานีเปลี่ยนเพลงนะครับและรวมไปถึงในส่วนของตัวหน้าจอเรือนไมล์ตรงกลางนี้จะเป็นหลักๆก็เป็นปุ่มโอเคขึ้นลงแล้วก็ตัว return กลับนะครับก่อนจะไปมาดูที่พวงมาลัยก่อนจะมีตัวปรับความสูงต่ำและ ลักษณะการมันขึ้นลงและเข้าออกได้ครับปรับได้3 step นะครับปรับเสร็จแล้วก็ให้ล็อกกลับมาที่เดิมด้วย หน้าจอแสดงผลนะครับเริ่มจากหน้าแรกคือหน้านี้นะครับหน้านี้ก่อนโอเคกลับมาหน้านี้ก่อนมีอะไรแสดงผลอยู่บ้างนะครับระดับน้ำมันในถังนะครับแล้วก็ตัวน้ำมันในถังไว้ได้ประมาณ24กิโลนะครับเลขไมล์รวม71กิโลตำแหน่งเกียร์คือ P นะครับนาฬิกาและก็อุณหภูมิครับผม อุณหภูมิภายนอกนะอุณหภูมิภายนอกไม่ใช่อุณหภูมิภายใน เลื่อนขวามาก็เป็นในส่วนตัวหน้าจอของเครื่องเสียงครับก็ถ้าเกิดเราเปิดคลื่นไหนไว้มันก็จะแสดงที่หน้าจอนี้ด้วย ในส่วนของตัวอัตราเฉลี่ยนะครับเดี๋ยวขอซูมเข้านิดนึงอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันนะครับเพื่อจะให้แน่ใจก็ให้เราเวลาเรากด reset นะครับเราจะกดปุ่มโอเคค้าง มันก็จะกลับมาเป็นหน้า blank ก็คือเริ่มต้น reset ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตแล้วถ้าเกิดเราจะวัดเฉลี่ยเราจะวัดโดยการเติมน้ำมันเต็มถังก่อนแล้วก็ค่อยกด reset แล้วก็ใช้จนหมดถังอาจจะเติมใหม่แล้วก็จะรู้แล้วว่าโอเคเราใช้คะแนนเฉลี่ยกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณกี่กิโลลิตรนะครับ หน้าจอต่อมาก็คือหน้าจอในส่วนตัว เลนแล้วก็วัดระยะห่างครับเพราะเราตั้งระยะห่างได้นะครับสมมติตั้งระยะห่าง โอเคตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับเอาตรงนี้เราไปตั้งความเร็วถ้าเวลาที่ตั้ง cruise control แล้วครับเรามาตั้งระยะห่างได้อีกครั้งหนึ่ง หน้าจอตั้งเมนูเป็นเมนู setting แล้วระบบช่วยเตือนผู้ขับขี่ทั้งหลายแหล่นะครับมีอะไรบ้างรุ่นนี้มีเตือนขับคร่อมเลนนะครับระบบไหนถ้าไม่อยากใช้งานเข้ามากดปิดได้แต่โดยปกติแล้วรถจะเปิดระบบมาให้อัตโนมัติอยู่แล้ว จุดบอดก็คือตัว blind spot warning นะครับ มันจะมีเตือน สัญลักษณ์ตรงเห็นไหมตัวนี้คือหลอดไฟเวลาถ้ามีรถขึ้นมาด้านข้างนะครับ ด้วยความเร็วมาถ้า 60 ไปแล้วมันจะขึ้นไฟสีส้ม ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ มันจะเตือนเป็นเสียงอีกทีหนึ่ง เบรกฉุกเฉินมาพร้อมกับตัวเตือนการชนด้านหน้าเบรกฉุกเฉินนะครับ ระบบช่วยจอดก็มีพวกตรวจจับความเคลื่อนไหว moving objective นะครับ มีเรดาร์วัดความเคลื่อนไหวด้านหลังรถนะครับ สามารถปิดเปิดการทำงานได้ ระบบเตือนเมื่อยล้านะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์ที่คอพวงมาลัย ซึ่งโดยปกติแล้วการขับขี่เนี่ยมันต้องมีการขยับพวงมาลัยอยู่เสมอนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานิ่งเกินไปพวงมาลัยนิ่งเกินไปทางตรงยาวๆเผลอหลับในไปนะครับ เขาจับแล้วแหละว่าเราไม่ค่อยขยับพวงมาลัยเลย มันจะมีเสียงเตือนให้นะครับ เตือนเวลาก็เป็นในเรื่องของพวกอยากตั้งค่าแบบขับ 4 ชั่วโมงอยากพักทีหนึ่งก็ตั้งเวลาไว้ 4 ชั่วโมงได้เตือนอุณหภูมิต่ำนะครับ บ้านเราไม่ค่อยเรื่องเจออุณหภูมิต่ำส่วนใหญ่จะอุณหภูมิสูงนะครับ แต่เมืองนอกบางทีนะหิมะตกก็อะไรเงี้ยอาจจะต้องมีในเรื่องของตัวเตือนอุณหภูมิมาด้วย ระบบควบคุมช่วงล่างครับเป็นตัว traction control ครับ ก็สามารถปิดการทำงานได้ถ้าเกิดไม่อยาก ใช้งานนะครับ อยากจะเอารถไป drift นั่นเอง แล้วก็กลับมาที่หน้าแรก อันนี้หลักๆคือหน้าจอนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับ ปัดน้ำฝนมีปรับหน่วงได้ด้วยนะครับ ตามระดับน้ำฝน มากน้อยแล้วก็ปรับไปถ้าปรับไปเยอะมันก็จะหน่วงไป แป๊บหนึ่งแล้วก็ไปทีหนึ่งอันนี้คือหน่วงนะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีเราอยากเป็นแบบ slow ก็ ดันเลยหนึ่งที slow ไปเรื่อยๆเลยนะครับ หรือถ้าเกิด high ก็ฝนตกหนักแล้วก็ปัดเร็วๆไปเลยนะครับ การดึงก้านปัดเข้าหาตัวเป็นการฉีดน้ำข้างหน้านะครับอันนี้ฉีดน้ำข้างหน้า แล้วก็ถ้าเกิดปัดฝุ่นด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นการหมุนสวิตช์อันนี้นะครับ เห็นไหมไม่เห็นไม่เป็นไรก็คืออยู่ทางด้านนี้นะครับ แล้วก็สามารถปรับเป็นแบบ slow หรือแบบเป็นหน่วงได้แค่2 step นะครับด้านหลัง แล้วถ้าเกิดผลักก้านออกไปก็เป็นการฉีดน้ำข้างหลังนะครับ ส่วนไฟหน้าครับ ไฟหน้าก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟหรี่ไฟต่ำนะครับ แล้วก็ตั้ง auto ได้ตั้ง auto ก็คือในกรณีที่แสงสว่างข้างนอกไม่เพียงพอเนี่ย ไฟหน้าก็จะติดให้นะครับ อันนี้ถ้าเกิดตั้ง auto ไว้ อันนี้คือไฟตัดหมอกนะครับ มาดูด้านซ้ายมือทางคอนโซลบ้างมีอะไรนะครับ ในส่วนของตัว หน้าจอของตัววิทยุนะครับ ซึ่งรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วนะครับ ก็เสียบสาย Connect สายเสียบทางด้านล่างนี้นะครับ เสียบ USB ได้เลย ตัวกล้องรอบทิศทางครับ เวลาเราเข้าเกียร์นะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ กล้องจะแสดงภาพให้อัตโนมัตินะครับ เวลาดึงเข้าเกียร์ถอยนะครับนี่ก็จะเข้าเกียร์ถอยมีเสียงเตือนแล้วเพราะมีอะไรอยู่ข้างหลังนะครับ และถ้าเกิดในกรณีต้องการจะดูกล้องด้านหน้านะครับ มันจะมีปุ่มคาเมล่าทางด้านนี้นะครับ สามารถกดปุ่มคาเมล่าเพื่อดูด้านหน้า สังเกตเส้นสีเขียวนะครับเวลาเราหมุนพวงมาลัยเส้นสีเขียวก็จะหักตามไปด้วย ตัวนี้ก็จะคอยช่วย กะทิศทางให้ว่ารถหัวรถที่จะมุ่งหน้าไปเนี่ยพ้นหรือเปล่า ถ้ามีอะไรขวางอยู่จะพ้นหรือเปล่านะครับ สัญลักษณ์ MOD ที่อยู่ตรงมุมจอเนี่ยคือ moving objective ก็คือช่วยเตือนความเคลื่อนไหวให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่เราจะถอย หรือเราจะเดินหน้าแล้วเราเรียกกล้องมาดูเนี่ยเขาก็คอยตรวจจับความเคลื่อนไหวเพื่อเด็กเล็กหมาแมวเดินผ่านนะก็ช่วยเตือนให้เราด้วย แล้วก็เวลากดเมนูคาเมล่าได้ 2 ครั้ง ครั้งที่ 2 จะเป็นการเรียกดูกล้องด้านซ้ายอย่างเดียวนะครับ เวลาเราดูจะจอดเนี่ยขนานเส้นหรือเปล่า จอดตรงหรือเปล่า จอดเบี้ยวหรือเปล่าดูจากเส้นด้านข้างได้นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็กลับมาที่หน้าจอวิทยุเหมือนเดิมนะครับนี่เป็นหน้าจอของตัว Apple CarPlay Android Auto Air นะครับ ปรับอุณหภูมิออโต้นะครับ ก็สามารถหมุนเลือกอุณหภูมิได้เลยนะครับ รุ่นนี้สูงสุดที่ 28 องศานะครับ ไม่มีฮีตเตอร์ เวลาดูแอร์ทำงานปกติก็คือ AC ติดนะครับ แล้วก็อากาศหมุนวนภายในแบบนี้นะครับ ถูกต้อง แล้วก็ในส่วนของตัวมีไล่ฝ้าด้านหน้าไล่ฝ้าน่าจะเป็นในส่วนของตัวการเป่าลมร้อนขึ้นกระจก แล้วก็ไล่ฝ้าหลังและปุ่มเปิดปิดนะครับ มาดูคอนโซลเกียร์นิดนึงนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างด้านหน้าตัวนี้นะครับ จะมีในส่วนตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปุ่มออโต้โฮซึ่งออโต้โฮเนี่ยก็เป็นลักษณะของการช่วยทำงานเบรกแทนในขณะที่เราหยุดจอดนะครับ สมมุติเราใช้ออโต้โฮสวิตช์ติดอย่างเงี้ยคือออโต้โฮทำงาน เวลาเราขับไปเหยียบเบรกติดไฟแดงหรือหยุดนิ่งนะครับ ให้เราถอนเท้าได้เลยนะครับ เพราะรถมันจะหยุดนิ่งให้เลยอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องเหยียบเบรกแล้ว แล้วก็ถึงเวลาพอรถเคลื่อนตัวเราก็เหยียบคันเร่งต่อได้เลย แบบนี้จะช่วยลดอาการเมื่อยล้าในการขับขี่ได้นะครับ Drive Mode ครับและ EV Mode Drive Mode คือการใช้เลือกโหมดในการขับขี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตำแหน่งดูตัว P เป็นหลักนะครับ อันนี้คือ normal mode นะครับ ไม่ได้ใช้โหมดแบบเป็น Sport หรือเป็น Eco มันก็จะเป็นการขับเคลื่อนไปแบบ ยาวๆเลยครับ เหยียบก็ไปถอนคันเร่งมันก็ชะลอลดลงไหลไปบ้างอะไรเงี้ยคือตามรถปกตินั่นเอง แต่ถ้าเป็น Sport Mode เดี๋ยวกดโหมดสปอร์ตไปนะครับ ขึ้นคำว่า Sport Mode แล้วโหมดสปอร์ตเนี่ยรถจะออกตัวทำงานด้วยพละกำลัง 100%นะครับ แต่ช่วงที่เราถอนเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยครับมันจะมีการหน่วง มันจะไปหน่วงที่ล้อครับรถอาจจะชะลอความเร็วลงมากกว่าการขับแบบปกติ ข้อแรกคือช่วยลดการใช้ผ้าเบรกนะครับ แล้วก็ช่วยลดความเร็วโดยที่มันมีการดึงพลังงานจากล้อกลับเข้าแบตเตอรี่ไปด้วย เอาใหม่นะครับ ถ้าในกรณี Sport Mode ตัวนี้ทำงาน 100%แล้วก็มีการชาร์จกลับเวลาถอนเท้า มาที่ Eco Mode นะครับ โทษทีอาจจะไม่ชัดนะครับ ตอนนี้คำว่า Eco มันไม่ค่อยชัดเลย เอาว่าสีเขียวนั่นคือ Eco แล้วกันนะครับ โอเค Eco Mode เนี่ยจะออกตัวด้วยพละกำลังลดลงไปครับ อาจจะสักประมาณ 70% ออกตัวจะไม่ปรุดปาเท่าไหร่ แต่เหมือนกันครับเวลาถอนเท้าจากคันเร่งออกมารถจะชะลอความเร็วให้ แล้วก็มีชาร์จพลังงานกลับเข้าไปด้วยนะครับสองโหมดนี้ข้อดีคืออันแรกคือได้ความเร็วอัตราเร่งดีในโหมดสปอร์ต ข้อ2 Eco Mode ได้ความประหยัดและทั้ง 2 โหมดให้การชาร์จพลังงานกลับมาด้วย ซึ่งเมื่อเทียบกับโหมดที่ไม่ได้ใช้โหมดพิเศษแบบนี้นะครับ รถจะวิ่งได้ระยะทางเป็นกิโลเมตรต่อน้ำมันหนึ่งถังได้เยอะขึ้น คือประหยัดขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าใช้ในเมืองแนะนำเลยว่าเป็น Eco Mode เนี่ยครับสบายมาก แนะนำใช้แล้วจะถูกใจนะครับ ส่วน EV Mode เนี่ยเป็นการใช้งาน EV คือไม่ต้องให้เครื่องยนต์มาช่วยปั่นเลย เหมาะกับการที่เราต้องการเข้าไปใช้งานในที่ที่แบบไม่อยากให้มีเสียงเครื่อง เข้าโรงพยาบาลแอบเข้าบ้านดึกๆนะครับ ก็ใช้ EV Mode ได้หรือในกรณีที่จะไปจอดทำธุระในอาคารสถานที่บางแห่งที่เขาห้ามสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อะครับ เพราะมันก่อไอเสียอยู่ในอาคารเนาะก็ให้ใช้ EV Mode ได้ ซึ่งแนะนำครับ EV Mode เนี่ยส่วนใหญ่เราต้องให้แบตเตอรี่มันเยอะๆหน่อยนะครับ วิธีการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ให้กด EV Mode ค้างนะครับ มันจะเป็นการชาร์จเนี่ยใต้คำว่า Eco จะขึ้นคำว่าชาร์จสีฟ้า ถ้ากล้องไม่ชัดขออภัยด้วยนะครับ มันจะชาร์จพลังงานเลยเราก็ให้มันชาร์จชาร์จชาร์จเข้าไปนะครับ สมมติเนี่ยกำลังจะเข้าตึกแล้วกำลังจะขับเข้าอาคารนี้อาคารนี้เขาซีเรียสเลยรปภห้ามสตาร์ทเครื่องไว้นะครับ ให้เราชาร์จพลังงานก่อนเข้าตึกเลยครับ พอเข้าไปหาที่จอดเข้าซองได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะจอดรอทำธุระนะครับ ดับเครื่องไปก็รอเดี๋ยว heat stroke อยู่ในรถนะครับ เราจะเปิดแอร์ได้ยังไง เราก็มากด EV ค้างไว้นะครับ กลับมาที่หน้าจอคำว่าชาร์จหายไปเป็น EV mode แล้วขณะนี้เครื่องยนต์ไม่ทำงานนะครับ แบตเตอรี่ยังพอเพียงอยู่นะครับ เราจะเปิดแอร์อยู่ในรถเย็นสบายๆชิลๆแบบนี้ได้นะครับ เฉลี่ยแล้ว 10-15 นาที ถ้าแบตเตอรี่เต็มอะครับได้เป็นครึ่งชั่วโมงเลย แต่ว่าตอนนี้แบตเตอรี่ไม่เต็มอาจจะได้สัก 10-15 นาทีนะครับ อันนี้ก็ใช้ในการจอดรอทำธุระโดยที่ไม่ต้องการให้มีไอเสียได้ อันนี้คือข้อดีของการใช้ EV mode นะครับ ถามว่า EV mode ถ้าเกิดเอาไปวิ่งในถนนเนี่ยวิ่งได้กี่กิโลนะครับ ก็เอาเต็มที่คงไม่เกิน 4 กิโลนะครับ ถ้าเหยียบไปแล้วเหยียบแรงหน่อยเดี๋ยวเครื่องมันก็มาแล้วนะครับ ตำแหน่งตัวสวิตช์คอนโซลเกียร์นะครับ ก็เป็นหน้าตาแบบจอยสติ๊กแบบนี้เลยเวลาเราเข้าเกียร์ตรงไหนนะครับ ดึงไปตำแหน่งไหนมันก็จะไปเข้าตำแหน่งนั้น แต่มันจะคากลับมาอยู่ที่เดิม สมมติเข้า D ปล่อยมันกลับมาตรงกลาง เข้า R ปล่อยก็กลับมาตรงกลาง ให้สังเกตจากไฟที่ตำแหน่งบอกเกียร์ก็ได้ หรือจะดูจากหน้าจอก็ได้นะครับ ถ้าดึงมาครึ่งหนึ่งก็จะเป็นเกียร์ว่าง ดึงลงมาสุดจะเป็นเกียร์ D ดันกลับไปสุดก็จะเป็นเกียร์ R ถึงจุดหมายปลายทางหรือจอดอยู่กดเกียร์ P ก็ได้ ใช้งานง่ายครับไม่ยาก แล้วก็เพิ่มเติม แนะนำในส่วนของตัวการเข้าเกียร์ว่างเลยดีกว่า เพราะมีโอกาสต้องไปใส่เกียร์ว่างจอดที่ไหนก็ตามแต่นะครับ วิธีที่เราจะใส่เกียร์ว่างนะครับ เริ่มต้นจากเราอยู่ตำแหน่งนี้สมมติเราขับรถไปแล้วไปจอดถึงจุดหมายปลายทางนะครับ ให้เหยียบเบรกนะครับ กด P 1 ครั้งนะครับ เลื่อนมาที่ N 1 ทีปล่อยแล้วก็เลื่อนมาที่ N 1 ครั้ง หน้าจอจะแสดงผลว่าโหมดเกียร์ว่างทำงานนะครับ เสร็จแล้วเราก็ถอนเท้าจากเบรกดับเครื่องลงรถล็อกรถได้เลย ง่ายใช่ไหมครับในส่วนของตัวการเข้าเกียร์ว่างของ Kicks Gen 2 Gen 3 ที่ผ่านมาจะง่ายกว่า Gen แรกมาก Gen แรกแอบเคืองเลยนะครับ มีอะไรอีกบ้างก็มีช่องเก็บของนะครับ ในส่วนของตัวรุ่นนี้จะมีในส่วนของตัวกล้อง IRVM นะครับกล้องกระจกมองหลังตัวนี้โดยปกติแล้วเราใช้กล้องเราจะใช้กระจกธรรมดาดูอยู่แล้วแบบนี้แหละแต่ถ้าเกิดวันไหนก็ตามเราซื้อของใส่ของขนของเต็มแล้วแบบบังไปหมดเลยไม่เห็นด้านหลังนะครับให้เราผลักสวิตช์มาด้านหน้า จะเป็นกล้องที่อยู่ตรงฝาท้ายครับช่วยดูให้ มันก็จะทำให้เราเห็นด้านหลังที่อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ให้ความปลอดภัยอำนวยความสะดวกกับผู้ขับขี่ ด้วยแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับแบบนี้ น้ำมันนะครับเติม E20 นะครับแก๊ส91แก๊ส95ได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ปั่นไฟใช้เครื่อง 1,200 ที่อยู่ในนิสสันมาร์ชนิสสันอเมร่าโฉมแรกแล้วก็ในส่วนของตัวนิสสันโนตนั่นเองก็ใช้ E20 ก็เพียงพอแล้วนะครับ อันนี้ภายในเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันหน่อยหนึ่งดีกว่าก่อนจะจบ คลิปนี้ หน้าตาของทางด้านหลังนะครับภายในดูโทนสีน้ำเงิน Autech นะครับหน้าตาแบบนี้ มีช่องชาร์จอยู่ทางด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับตัวเบาะสามารถพับแยก 60-40 ได้นะครับก็วิธีจะพับก็ดึงสลักตรงหัวไหล่นะครับ ก็จะสามารถพับได้แบ่งแยกพับได้เผื่อถ้าเกิดเดินทาง3คนแต่ซื้อของยาวๆมาก็พับเบาะไปสักฝั่งหนึ่งแล้วก็ยังนั่งได้อีกคนหนึ่งนะครับอันนี้คือการพับ 60-40 นั่นเอง เรียบร้อยประมาณนี้ ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับการใช้งานตอนนี้คันนี้ก็ตัวการตกแต่งนะอุปกรณ์ก็ครบเรียบร้อยแล้วล่ะเหลือพรุ่งนี้มาพ่นกันสนิมแล้วก็เคลือบสีนะก็เดี๋ยวจะได้เตรียมส่งมอบลูกค้ากัน คันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งรุ่นครับที่มีความสวยงามดูดันลายแม็กดูสีสีดำดูเข้มมาเลยรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนั่นเอง และทั้งหมดนี้นะครับก็คือการรีวิวแนะนำการใช้งานรถ Kicks Autech MY22 ทำจริงความแตกต่างระหว่าง 22 และ 23 ในการใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับใช้งานเหมือนกันเพิ่มเติมแค่ 23 มีฮีตเตอร์ให้เราเห็นกันเลยว่ามีอุณหภูมิที่มันสูงสุดถึง 32 องศานะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณหลวงด้วยนะครับแล้วก็ใครสนใจแคมเปญโปรโมชั่นรถรุ่นไหนนะครับก็สามารถสอบถามคุณหลวงได้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันเสมอมาแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ